สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้ว เปิดคลิปนอกบ้านแบบนี้เนี่ยแปลว่าเราลงพื้นที่กันอีกแล้วนะทุกคน แต่ลงพื้นที่วันนี้เนี่ยไม่ได้บุกป่าฝ่าดงไปที่ไหน เราจะพาทุกคนบุกโรงงานผลิตอาวุธกัน ซึ่งไม่ใช่อาวุธธรรมดา แต่เป็นโรงงานผลิตอาวุธสัญชาติไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมโรงงานคชสี Weapon Plant หรือโรงงานผลิตอาวุธปืนของแบรนด์คชสีนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคลิปในวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลย เพราะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูขั้นตอนการผลิตปืนไรเฟิลจู่โจม MOD สองศูนย์สองศูนย์ ซึ่งก็เป็นปืนไรเฟิลรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์คชสีกัน ว่าขั้นตอนการผลิตของมันเนี่ยตั้งแต่เป็นเหล็กแท่งเหล็กก้อนเนี่ยไปจนถึงการกลายออกมาเป็นปืนที่ยิงระบบ full auto ได้ อย่างนิ่มนวลและแม่นยำมีประสิทธิภาพสูงมันเป็นยังไง และนอกจากนี้เนี่ยยังไม่พอนะครับผมเราจะพาทุกคนมาดูการฝึกซ้อมของหน่วยรบพิเศษ Tier One จากเหล่าทัพต่างๆในกองทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยซีลนะครับผมหน่วย recon หรือรบพิเศษของทัพบก เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันงาน MOD Challenge สองศูนย์สองห้า ที่จะจัดขึ้นในวันที่ เก้า กันยายนนี้ ซึ่งก็เป็นการแข่งขันและทดสอบอาวุธทางยุทธวิธี ด้วยการใช้อาวุธปืนชนิดต่างๆของแบรนด์คชสี เพื่อชิงความเป็นที่หนึ่งกันของบรรดาหน่วยรบพิเศษชั้นนำของประเทศไทย ซึ่งดูอย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่พอนะครับผมเราคงไม่รู้หรอกว่าปืนนี้เจ๋งแค่ไหนถ้าผมไม่ได้ลองยิงเอง ช่วงท้ายคลิปเนี่ยนะครับผมเนี่ยจะมาทดสอบยิงว่าปืนแบรนด์นี้เนี่ยนะครับผมมันเจ๋งเหมือนที่ผมโม้ไว้ไหม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปบุกโรงผลิตปืนของคชสีกันเลยดีกว่านะครับแบรนด์คชสีเนี่ยนะครับผมเป็นแบรนด์ที่เป็นการร่วมมือกันนะครับผมระหว่างหน่วยสอวสอปทนี้เนี่ยกับภาคเอกชน ซึ่งก็เป็นหน่วยงานและบริษัทจากไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพอเราเดินทางมาถึงเนี่ยนะครับผมก็ผ่านประตูโรงงานเข้าไป ก็จะเจอกับโรงผลิตอาวุธหลายโรงเลยนะครับผมก็ได้ทำการไปแวะเยี่ยมเยียนดูโรงงานต่างๆเหล่านั้น ซึ่งก็เป็นสถานที่นะครับผมผลิตอาวุธที่ถูกใช้งานในหน่วยหรือเหล่าต่างๆของกองทัพไทยมากมายเลยนะครับผมอย่าง เอ ที เอ็ม จี ก็ถูกผลิตที่นี่ หรืออย่าง เอ ที เอ็ม เอ็ม ก็เช่นเดียวกันนะครับผมแต่เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับผมเพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันที่โรงผลิตปืนของคชสีกัน ก็จะต้องเดินทะลุไปหน่อยนะครับผมจะเข้าสู่โรงผลิตปืนคชสี
เป็นโรงงานผลิต
Weapon Plant นี่เลยนะครับผมโลโก้ของคชสีแสดงเห็นว่าเรามาถึงแหล่งต้นกำเนิดของปืน
เห็นในคลิปมาตั้งนาน
MOD สองศูนย์สองศูนย์ แล้ว ซึ่งพอมาถึงเนี่ยนะครับผมพี่ๆนานาที่เป็นเจ้าหน้าที่ในศูนย์อาวุธเนี่ยนะครับผมก็พาผมทัวร์โรงงานแล้วก็ให้ข้อมูลนะครับผมต่างๆที่น่าสนใจมากมาย
อ่าใช่ใช่ที่รีวิว
พาเดินดูนะครับผมสายการผลิตของชิ้นส่วนแต่ละชิ้นว่ากว่าที่เราจะเห็นนะครับผมกลายออกมาเป็นปืนไรเฟิลปืนเล็กยาวได้กระบอกหนึ่งเนี่ยมันยากกว่าที่ทุกคนคิด
หมุดเข็มแทงชนวน อืม ครับ
โดยเฉพาะ ถ้าเราต้องผลิตเองทุกชิ้น มันยากกว่าการจับมาประกอบกันนะครับ เพราะแต่ละชิ้นเนี่ยต้องผ่านการพิถีพิถันนะครับผมในการตรวจสอบคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบที่ถูกนำมาใช้เหล็กเนี่ยนะครับผมก็ต้องไม่ใช่เหล็กทั่วไปต้องเป็นเหล็กตามสเปคที่ถูกวิจัยออกมาว่าใช้เหล็กประเภทนี้เนี่ยดีที่สุดและเครื่องจักรแต่ละอย่างเนี่ยนะครับผมก็เป็นเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงนะครับผมนำเข้าเพื่อลดโอกาสนะครับผมของการผลิตชิ้นส่วนที่เสียออกมา ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะใช้เครื่องจักรในการผลิตเนี่ยนะครับแต่ก็จะมีนะครับผมเจ้าหน้าที่เนี่ยที่คอยควบคุมดูแลนะครับผมและตรวจสอบอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพดีที่สุดซึ่งก็จะคัดเป็นชิ้นๆไปเลยนะครับผมชิ้นไหนไม่ผ่าน คิว ซี เนี่ยก็โยนทิ้งเลย ซึ่งความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับผมที่เป็นชิ้นส่วนของปืนประเภท เอ อาร์ นอกจากนะครับผมจะมาประกอบรวมกันกลายมาเป็น เอ็ม โอ ดี สองศูนย์สองศูนย์ ได้แล้วเนี่ยมันยังเนี่ยนะครับผมสามารถเอาไปใช้เป็นอะไหล่ทดแทนกับปืนตระกูล เอ็ม สิบหก นะครับผม เอ็ม สี่ ที่ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก เหมือนกันได้ทุกชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากจะผลิตอาวุธออกมาทั้งกระบอกได้แล้วเนี่ยนะครับผมยังสามารถส่งอะไหล่นะครับผมให้กับหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อใช้ซ่อมแซมอาวุธที่มีอยู่ในราคาต้นทุนที่ต่ำกว่าสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศหลายเท่าอันนี้เนี่ยคือประโยชน์อย่างชัดเจนเลยซึ่งการผลิตชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับผมของแบรนด์โคชศรีเนี่ยที่ประกอบออกมาเป็นปืน เอ็ม โอ ดี สองศูนย์สองศูนย์ เนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสามารถผลิตได้เองหมดเกือบทุกชิ้นแล้วนะครับผมซึ่งผมก็เดินดูนะครับผมชิ้นส่วนภายในต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกชิ้นส่วนของชุดลั่นไกชิ้นส่วนของ Bolt Carrier Group นะครับผมชุดลูกเลื่อนตางๆแกนหลอด buffer tube โอ้โหคือแต่ละชิ้นเนี่ยไปจับมาเนี่ยไม่ก้องแก๊งเลยสักชิ้นนะครับผมเป็นวัสดุโลหะคุณภาพดีซึ่งโลหะที่ใช้เนี่ยจะมีสองประเภทนะครับผมนั่นก็คืออลูมิเนียมเกรดทหารที่จะใช้กับพวกชิ้นส่วนด้านนอกเพื่อความเบากับชิ้นส่วนของเหล็กแข็งที่จะถูกใช้งานในพวก
รูเล็ก่รูกระดกนะครับมี การยิงปานี่ รูใหญ่ ในการยิงประทัด
part heavy duty ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลำกล้องหรือลูกเลื่อนซึ่งนอกจากวัสดุดีการผลิตชิ้นส่วนแม่นยำมีคุณภาพการประกอบโดยเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการเรื่องของการออกแบบเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็น เอ อาร์ ที่โคตรจะสวยเลยด้วยความที่ส่วนตัวเนี่ยผมก็เป็นคนที่เล่นปืนอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีปืน ซี เอ็ม เอ็ม จี ทรง เอ อาร์ เนี่ยบอกได้เต็มปากเลยนะครับผมว่าการออกแบบของปืนแบรนด์โคชศรีโดยเฉพาะเจ้า เอ็ม โอ ดี สองศูนย์สองศูนย์ เนี่ยสวยกว่าเฉียวกว่าเท่กว่าเยอะอันนี้เนี่ยพูดจริงๆเลยไม่ได้อวยดูเองได้เลยและนอกจากรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวแล้วเนี่ยระบบอีกอย่างที่เจ๋งกว่าของมันคืออะไรมันคือการใช้ระบบก้านกระทุ้งช่วงสั้นนั่นเองนะครับอธิบายแบบง่ายๆเนี่ยถ้าเป็นปืนทรง เอ อาร์ เนี่ย เอ็ม สิบหก เอ็ม สี่ ต่างๆเนี่ยระบบทั่วไปเนี่ยนะครับผมจะใช้ท่อแก๊สเพื่อขับแก๊สนะครับผมจากแรงดันของปืนให้มาขับเคลื่อนกลไกแต่ระบบก้านกระทุ้งช่วงชักสั้นหรือ short stroke gas piston เนี่ยมันจะเพิ่มชิ้นส่วนก้านกระทุ้งมาเพราะเวลายิงปุ๊บแก๊สที่ออกจากลำกล้องเนี่ยนะครับจะทำการดันก้านกระทุ้งโดยตรงเพื่อให้ก้านกระทุ้งนั้นเนี่ยนะครับผมทำหน้าที่ในการ ดันลูกเลื่อนนะครับผมเพื่อให้ปืนเนี่ยมันสามารถปฏิบัติการต่อได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันดีกว่าระบบแก๊สปกติตรงไหน อย่างแรกเลยก็คือมันสามารถควบคุมแรงถีบได้ดีกว่าทำให้สามารถยิงต่อเนื่องได้ด้วยความแม่นยำที่สูงขึ้น และ สอง มันสามารถใช้งานได้ในหลากหลายสภาพแวดล้อมมากกว่านะครับผมปืนตกน้ำตกโคลนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมที่ถ้าเป็นระบบเก่าเนี่ยมันจะเข้าไปขัดในท่อแก๊สและอาจจะทำให้ยิงต่อเนื่องไม่ได้ หรือเกิดการขัดลำกล้องนะครับผมแต่ระบบนี้เนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงตรงนั้นไป เพราะก็มีการติดวาล์วแก๊สมาด้วยนะครับผมสามารถทำให้ปรับลดและเพิ่มแก๊สได้เหมาะกับกระสุนและสภาพแวดล้อมที่ใช้งานลด error ต่างๆได้อย่างดีเลยนะครับ โดยที่ MOD สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับผมได้ผลิตออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือรุ่นลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วนะครับผมซึ่งเป็นรุ่นมาตรฐานของทหารราบไทย ความยาวลำกล้องเนี่ยเท่าๆกับ เอ็ม สิบหก รุ่นต่างๆ นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมยังมีรุ่น สิบสี่จุดห้า นิ้ว หรือความยาว carbine นั่นเอง ชุดลั่นไกเนี่ยยิงได้ สอง ระบบนั่นก็คือระบบ semi-auto หรือระบบกึ่งอัตโนมัติ และระบบ automatic fire นะครับผมหรือระบบอัตโนมัติเลย สเปคต่างๆเนี่ยเราก็ได้เคยทำไปในคลิปเก่าแล้วนะครับผมก็ไปหาดูกันได้อ่ะพอหลังจากที่เราเดินชมโรงงานชมชิ้นส่วนต่างๆ ชมขั้นตอนการผลิตการประกอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อมาเราก็มาดูนะครับผมเหล่าบรรดามืออาชีพมาใช้งานปืนรุ่นนี้กันดีกว่า ช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะเก็บ footage มาได้น้อยหน่อยนะครับผมเพราะว่าทหารเหล่านี้ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ยคือหน่วยปฏิบัติการพิเศษ Tier One ของไทยนะครับผม Tier One เนี่ยก็คือหน่วยรบพิเศษชั้นแนวหน้าที่สุดอย่างหน่วยซีลของทัพเรือนะครับผมหน่วยรีคอนของนาวิกโยธิน หมวกแดงนะครับผมศูนย์สงครามพิเศษและกรมรบพิเศษที่สามของกองทัพบก อันนี้เนี่ยคือที่มากันวันนี้นะครับผมยังมีคอมมานโดของกองทัพอากาศ กองพันระวังป้องกันของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม หน่วยพิเศษของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลของกองบัญชาการกองทัพไทย และหน่วยอรินทราชจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งด้วยความเป็นหน่วย Tier One เนี่ยนะครับผมเขาเนี่ยต้องปิดบังใบหน้านะครับผมเป็นความลับ เพราะฉะนั้นจะถ่ายได้เนี่ยก็เฉพาะตอนที่พี่ๆเขาเนี่ยนะครับผมใส่ผ้า buff นะครับผมหรือแมสนะครับผมปิดหน้าปิดตา เพราะมันเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับผมแต่นี้เนี่ยผมขออนุญาตถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาอย่างเป็นทางการมีหนังสือนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องดราม่ากันนะทุกคน แต่ก็นั่นแหละ โอ้โห เรียกได้ว่าหน่วยรบพิเศษตัวท็อปของไทยเนี่ยมารวมอยู่ที่เดียวกัน เขามาทำอะไรกัน เขามาทำการซ้อมทดลองใช้ ทดลองยิงนะครับผมเจ้า MOD สองพันยี่สิบ และปืนกระบอกอื่นของโคชศรีเพื่อเตรียมสำหรับการแข่งขัน MOD Challenge สองพันยี่สิบห้า มันเป็นการแข่งขันทางยุทธวิธีนะครับผมเพื่อชิงความเป็นหนึ่งว่าหน่วยรบพิเศษไหนในไทยเนี่ยนะครับผมจะแจ๋วกว่าจากทั้งหมด เก้า ทีมของหน่วยและสังกัดที่เราได้พูดไป ใช้งานปืนรุ่นเดียวกันกระบอกเดียวกันแต่งมาเหมือนกัน เพื่อความแฟร์นะครับผมวัดกันที่ฝีมือล้วนๆ โดยปืนที่จะใช้งานเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเจ้า MOD สองพัน ศูนย์สองศูนย์ ทั้งขนาดความยาวลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วและ สิบสี่จุดห้า นิ้ว ใช้งานนะครับผมกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก จากโรงงานวัตถุระเบิดทหารหรือรอวทและจากทางไทยอาร์มส์นะครับผมซึ่งก็เป็นบริษัทเอกชนผลิตกระสุนปืนจากไทยที่ก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับงานนี้ด้วย ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับทีมไหนนะครับผมมีพี่มีน้องมีเพื่อนมีแฟนมีสามีอยู่หน่วยไหนสังกัดไหนทบทรทอตำรวจท่านผู้ชมก็สามารถเชียร์เหล่าที่ชอบได้เลย การแข่งขันเนี่ยก็จะมีด่านแต่ละด่านนะครับผมที่ไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการยิงเร็ว ยิงต่อเนื่องนะครับผมให้เข้าเป้าหมาย และรวมไปถึงการยิงด้วยความแม่นยำนะครับผมจากพลซุ่มยิงหรือ sniper นะครับผมโอ้โหเท่มากๆเลย ซึ่งพอผมได้ดูการทดสอบอาวุธของเหล่าบรรดา tier one เนี่ยก็เข้าใจแล้วนะครับผมว่าทำไมถึงเป็น tier one ทำไมพวกเขาถึงเป็นหน่วยรบพิเศษชั้นแนวหน้าของไทยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆโหดมากๆฝีมือการยิง การใช้งานอาวุธเนี่ยถึงแม้ว่าจะจับครั้งแรกในชีวิตเนี่ยนะครับผมแต่ก็คล่องแคล่ว แต่จุดนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าปืนเนี่ยนะครับผมเป็นระบบที่คุ้นเคยเป็นระบบของ เอ อาร์ เอ็ม สิบหก เอ็ม สี่ ที่พวกเขาเนี่ยรู้จักอย่างทะลุปลุโปร่งใช้งานเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว แต่ทีนี้มาดูกันบ้างนะครับผมว่าแล้วมือไม่อาชีพมายิงเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งมือไม่อาชีพที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือตัวผมเองนะครับโอ้โหเรามาดูหน่วยซิลหน่วย recon จู่โจมเขายิงเนี่ยมันอาจจะไม่รู้ถึงคุณภาพปืนเพราะพวกนั้นเขาเทพอยู่แล้วนะครับผมมาดู civilian พลเรือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างผมยิงกันดูบ้าง ว่าการยิงปืนตระกูล เอ อาร์ โดยเฉพาะแบบ auto เป็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ยมันจะรอดหรือมันจะร่วงกัน ซึ่งการรีวิวครั้งนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นของผมโดยตรงเลยนะครับบอกตามตรงว่ายิง semi-auto เนี่ยนะครับผมพอไหวอยู่ สามารถยิง double tap นะครับผมคุมกลุ่มกระสุนได้ไม่น่าเกลียดมากนะครับผมยังอยู่ในโซน A ในระยะ สิบ เมตร แต่อันนี้เนี่ยก็อาจต้องยกความดีความชอบให้ตัวปืนและ dot นะครับผมก็มีการติดตั้ง red dot มาด้วยก็ทำให้ยิงง่ายขึ้นเยอะ แล้วระยะเพียงแค่ สิบ เมตรเองด้วยแหละมั้งอ่ะไม่เป็นไรถือว่า semi-auto เนี่ยสำหรับผมผมให้ สิบ คะแนนเต็มเลยแล้วกันนะครับผมเพราะก็ทำออกมาได้ดี กลไกบริหารได้ตามปกติไม่มีการขัดลำไม่มีอะไรทั้งนั้น recoil ไม่กระแทกด้วยความที่เป็นก้านกระทุ้งช่วงสั้น จับได้พอดีมือพอดีสรีระ วัสดุพื้นผิวก็ทำออกมาดีกระชับมือ ความคมของมุมเหล็กเนี่ยไม่มีไม่มีบาดผิวไม่มีบาดมือ ถือว่ายังไม่หักแต่พอมายิง auto เนี่ยนะครับผมก็เจอปัญหานิดหน่อย ซึ่งก็ดูได้เลยนะครับผมจากสภาพคนที่ไม่เคยยิง auto ยิงเป็นครั้งแรกแทบหงายหลังเลยนะทุกคน แต่อันนี้เนี่ยเป็นเพราะความไม่เคยชินนะครับผมตอนนี้เนี่ยรู้แล้วว่าความรู้สึกเป็นอย่างนี้ พอเตรียมตัวมาเนี่ยก็สามารถยิงได้นะครับผมปกติ ซึ่งถ้าเจอมาดูว่ามันเนี่ย recoil แรงจริงไหมเนี่ยนะครับผมครูฝึกเนี่ยนะครับผมก็เลยหยิบมายิง auto มือเดียวซะเลยนี่ครับผมก็ทำได้ ซึ่งนอกจาก เอ็ม โอ ดี สองศูนย์สองศูนย์ เนี่ยผมก็ได้ลองปืนอื่นๆอีกนะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยที่ชอบที่สุดเลยนะ คือเจ้าตัวนี้ครับผมนี่ นินเก้านะครับก็เป็นปืน พี ซี ซี นะครับผมหรือ Pistol Caliber Carbine ที่ก็สามารถยิง auto ได้นะครับผมโอ้โหอันนี้เนี่ย auto คุมกลุ่มกระสุนได้ดีมากนุ่มมากไม่มีที่ติเลยเสียดายอยู่เรื่องเดียวก็คือนะครับไม่มีขายให้ภาคประชาชนเท่านั้นเนี่ยแหละไม่ต้องเอาเป็นแบบ auto ก็ได้นะครับผมผิดกฎหมายเอาเป็นแบบ semi ธรรมดาเอาลำกล้องขนาดหกนิ้วมาใส่ถ้าเกิดเอามาขายเนี่ยผมคนหนึ่งเลยครับผมจะรอซื้อแน่นอนนิ่มมากนิ่มจริงๆปืนพกเอยอะไรเอยก็สุดยอดนะครับผมอย่างเจ้าแซนเก้าหรือแซนไนน์เนี่ยนะครับผมก็คือ Glock ดีๆนี่เองนะครับผมแต่ตัวโครงของมันเนี่ยแทนที่จะเป็นโพลิเมอร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยยังเป็นวัสดุโลหะอยู่นะครับผมแต่มันก็ดีนะทำให้น้ำหนักมันมากขึ้นแล้วก็สามารถควบคุม recoil ได้แล้วผมเนี่ยด้วยความที่ยิง Glock อยู่แล้วเนี่ยนะครับผมก็คุ้นชินกับระบบ Striker Fire อยู่แล้วเลยบอกได้เลยว่ายิงโคตรนุ่มนะครับผมนุ่มกว่า Glock ที่ยังไม่ได้แต่งอีกแม่นไหมอันนี้ไม่รู้นะครับผมเพราะผมเองเนี่ยก็ยิงไม่แม่นวัดไม่ได้แต่ถามว่า feeling ในการยิงเป็นยังไงบอกเลยว่าดีมากๆโอ้โหพูดซะเหมือนจะอวยเลยจริงๆแต่ผมไม่ได้อวยนะทุกคนมันดีจริงๆอะถ้ามีโอกาสเนี่ยนะครับผมในงาน Defense ไม่รู้ปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยนะครับผมโคชศรีเนี่ยก็น่าจะเอาปืนไปจัดแสดงเหมือนกันกลัวทุกคนจะหาว่าผมโม้ลองไปลองจับลองถูลองชักลองเหนี่ยวลองยิง dry fire ดูได้นะครับผมแล้วจะรู้เลยว่ากลไกมันโคตรจะนุ่มซึ่งถ้าเกิดงาน Defense รอบหน้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะประกาศข่าวอีกทีนะครับผมลองไปดูกันได้โอเควันนี้เนี่ยพอหอมปากหอมคอและฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันซึ่งในวันที่เก้าเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะลงไปดูการแข่งขัน เอ็ม โอ ดี Challenge สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับผมอยากจะดูและเชียร์ทีม tier one ที่อยู่ในใจของทุกคนเนี่ยดูได้ทางไหนบ้างล่ะสามารถดูได้นะครับผมทางเพจ Facebook โคชศรี Weapon Plant เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะครับผมใครดูในโทรศัพท์อยู่ก็แคปหน้าจอตอนนี้แล้วก็เอาไปเปิดดูอีกทีเปิดในไหนเนี่ยก็เปิดในแอป ไลน์ ก็ได้เดี๋ยวมันก็จะพาคุณไปสู่เพจโคชศรี Weapon Plant ใน Facebook เองก็เป็นการถ่ายทอดสดนะครับผมตั้งแต่เปิดงานตั้งแต่เช้าเลยแปดโมงจนถึงจบเลยนะครับผมสี่โมงครึ่งก็ไปดูกันได้นะทุกคนวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆครับผมวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ